สวัสดีค่ะ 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 ก็ขณะนี้นะคะ องค์หลวงตาบุญชื่นนะคะ ได้จาริกธุดงค์นะคะ เข้าสู่อำเภอสมเด็จเนาะ จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็พี่น้องของเรานะคะ เยอะแยะทีเดียวนะคะ ที่มา รอ องค์หลวงตาท่านนะคะ ที่มารอองค์หลวงตาท่าน เนาะ ก็สาธุบุญนะคะ สาธุบุญ ค่ะ พี่น้องของเราก็มารอ กราบ ค่ะ สาธุค่ะ
รับแล้วมาเอาไปขวดหนึ่งเป็นน้ำมนต์นะครับหลวงตารับแล้ววางเลยครับเอาขวดหนึ่งเป็นน้ำมนต์ครับ
น้อยๆนี่ยังรู้เอาน้ำมาถวายหลวงตาท่านนะคะ
วางเลยครับวางเลยครับ
นี่นะคะ
เอาขวดหนึ่งเป็นน้ำมนต์นะครับ
รถจอดอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ถ่ายมานะคะ ก็เดินกลับไปแล้วก็ เดินมาใหม่นะคะ มาเอารถเนาะ ก็จะถ่ายคลิปให้สุดแล้วก็จะเดินมาเอารถ
อะไรบูชาครับ
สาธุค่ะ
เอาขวดหนึ่งนะครับทางน้ำมนต์ครับ ไม้คุณยายไปบูชาพระที่บ้านได้เลยนะครับ แก้วขวดหนึ่งครับไปเป็นน้ำมนต์ครับตายรับแล้วให้ต่อนะครับ แก้วขวดหนึ่ง
ก็ขณะนี้ถึงการไฟฟ้านะคะ ถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะอำเภอสมเด็จนะคะ สาธุค่ะ
แก้วขวดหนึ่งเป็นน้ำมนต์นะครับเด้อ แก้วขวดหนึ่งเป็นน้ำมนต์ครับ แก้วขวดหนึ่งพ่อเป็นน้ำมนต์พ่อ แกเลยครับแกเลยครับแกไปเป็นน้ำมนต์ครับ
สาธุนะคะ
ตายรับแล้ววางเลยนะครับ
ก็พี่น้องศรัทธาธรรมของเรานะคะก็เยอะทีเดียว มาตากแดดคอยตั้งแต่เช้าก็มีนะคะ
วางเลยครับวางเลยวางเลยแกเป็นน้ำมนต์
ได้นมแล้ว ค่ะ สาธุทุกคนทุกท่านนะคะสาธุทุกคนทุกท่านเลย
ครับยายนะครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นทีมงานของ คาราบาวนะคะ คุณยายทำบุญได้บุญเลย
ยายขวดนึงครับเป็นน้ำมนต์ครับ
ค่ะ
ยายขวดนึงครับเป็นน้ำมนต์ครับ
คนท้องนะคะ
หลวงตาแล้วหลวงตารับแล้วเวรคืนเป็นคนนะลูกนะขอสุขภาพแข็งแรง หลวงตารับแล้วแกเอาหนึ่งขวดนะครับทำน้ำมนต์นะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะนี่ อันนี้วัดสี่แยกสมเด็จนะคะผ่าน วัดสี่แยกสมเด็จ
แอดมินเพจพี่น้องแกไปทำน้ำมนต์นะครับ
ค่ะ
แก้วขวดนึงครับเป็นน้ำมนต์ครับ
ศรัทธาธรรมของเรา ยาวเลยนะคะศรัทธาธรรมของเรายาวเลยนะคะ ห้ามนำ ปัจจัยนะคะ มาถวายองค์หลวงตาท่านห้ามนะคะ ค่ะเดี๋ยว ก็จะพาชมนะคะชมด้านหน้าแล้วจะพาชมด้านหลังนะคะว่า เนาะพี่น้องของเรา ศรัทธาธรรมของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศเนาะพี่น้องเบื้องหลังนะคะ อันนี้มูลนิธินะคะเจ้าปู่บัวขาวนะคะ ค่ะ ก็พี่น้องศรัทธาธรรมของเรา น้ำนี่คือเอาขึ้นยังไม่หมดนะคะน้ำจะมารับทีหลังนะคะน้ำ จะมารับทีหลังยังวางตั้งอยู่เลยนะคะเพราะว่า รถน้ำเต็มนะคะเต็มทุกคัน รถน้ำเต็มทุกคันนะคะก็เลย วางตั้งไว้แล้วพี่น้องก็ จะกลับมาอยู่ด้านหลังยังมาไม่ถึงนะคะยังมาไม่ถึงพี่น้อง นู่นอยู่ด้านหลัง นี่นะคะ ก็จะ เจาะเอาไปทำน้ำมงคลนะคะนี่นะคะ แพ็คน้ำทุกแพ็คนะคะก็จะเจาะไปไว้ ทำน้ำมงคลนะคะ ก็พี่น้องของเราเนาะหลวงตาท่านผ่านเนาะฮะไม่ใช่ผ่าน ทุกวันเนาะ ไม่รู้จะกี่ปีถึงจะผ่านทางนี้อีกนะคะก็พี่น้องเนาะ ได้มาร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกัน ให้พี่น้องเจริญเจริญนะคะผู้ที่มาไม่ได้ก็ส่งใจมาทางช่องก็ได้นะคะ ส่งใจมาอ่ะนี่ ก็จะมีพี่ๆกู้ภัย มาลำเลียงน้ำไว้ก่อนนะคะ มาลำเลียงน้ำไว้ก่อนแล้วก็จะมี ทางรถนะคะตามมาเก็บเนาะ นี่นะคะ โอ้ ก็จะให้ดูบรรยากาศนะคะเพราะว่าจะเดินกลับมาเอารถนะคะ ตอนหลวงตาอยู่นะคะพี่น้องเมื่อกี้นี่ ตอนหลวงตาอยู่นี่แบบ ตื่นเต้นดีใจมากนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นรอย ดอกไม้ ที่โปรยนะคะในถนนเนาะ ก็โอ้ เมื่อกี้เยอะอยู่เลยเนาะหายแบบในพริบตาเลยเนาะ <laughs> หายแบบในพริบตาค่ะพี่น้องพริบตาเดียวคนหายหมดเหลือแต่น้ำ เหลือแต่น้ำวางกองอยู่นะคะ โอ้พี่น้องของเราอ่ะ อันนี้ก็เป็นพี่ๆนะคะที่มันคนหายหมดเลยเหลือแต่น้ำ <laughs> คนหายไปไหนหมดเหลือแต่น้ำแล้วพี่ๆกู้ภัยอโศกนะคะ ก็นี่นะคะ ทีมงานก็จะตามเก็บน้ำทีหลังนะพี่น้องก็หนุนเรียงยาวเลย นี่นะคะ ตามเก็บมาสู้ๆค่ะ <laughs> อันนี้เป็นกู้ภัยอโศกโอ้เก่งมากๆเลยครับนี่ เต็มลำ นี่นะคะก็ ถ่ายให้พี่น้องได้ดูได้รับชมและถ้าเต็มนี้ก็ จะไปโรงเรียนไปวัดไปโรงพยาบาลนะคะไปสถานที่ ทุกที่นะคะพี่น้อง ไม่เว้นแม้กระทั่งนะคะท่านผู้ใดที่ รอบก่อนเนาะที่ท่านจาริกก็มีงานศพนะคะ ท่านก็เข้ามาบอกหลวงตาหลวงตาก็ให้นำไปได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่นะคะจะให้ดู พอหลวงตาจาริกผ่านไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เงียบเหงามาก ค่ะมาถึงรถแล้วอันนี้ก็เสบียง ก็เกือบ10 คนได้นะคะอยู่ในนี้ เกือบ10 คนเนาะ บรรทุกให้พี่ๆเขาไปด้วยนะคะเขาไม่มีรถเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่ YouTube ตั้ม ดั้มซิ่งนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วย คลิปนี้สาธุบุญทุกคนทุกท่านสวัสดีค่ะ